ตามหลักที่เราเคย เรียนรู้กันมานะคะ แล้วก็สำหรับธนาคารขยะเนี่ยเทศบาลเมืองปราจีนบุรีจัดทำมาเป็นเวลาหลายปีแล้วนะคะ โดยให้ทางชุมชนเนี่ยนำขยะมาให้กับทางเทศบาลที่รัฐบาลกำหนดนะคะ จากนั้นแล้วก็ยังมีการส่งเสริมและสนับสนุนโดยองค์กรปกครองส่วนท้อง
คุณพินิจธนภาคท่านรองนายกเทศมนตรีเมืองปราจีนบุรีท่านประธานในพิธี ท่านหัวหน้าส่วนราชการผู้แทนจากชุมชนต่างๆและท่านผู้มีเกียรติทุกที่เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านครับ ผมสันติภาพเรืองวงศ์ปลัดเทศบาลเมืองปราจีนบุรีในนามของคณะผู้ดำเนินการจัดทำกิจกรรม Kick Off การลดขยะที่ต้นทาง มหาดไทยปักธงประกาศความสำเร็จหนึ่งองค์กรปกครองท้องถิ่นหนึ่งธนาคารขยะในวันนี้สืบเนื่องจากกระทรวงมหาดไทยมีนโยบายให้องค์กรปกครองท้องถิ่นแต่ละแห่งมีธนาคารขยะในพื้นที่อย่างน้อยหนึ่งแห่ง และได้กำหนดให้องค์กรปกครองท้องถิ่นทุกแห่งทำกิจกรรม Kick Off การลดขยะต้นทาง มหาดไทยปักธงประกาศความสำเร็จหนึ่งองค์กรปกครองท้องถิ่นหนึ่งธนาคารขยะโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่งเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนนโยบายรัฐบาล และกระทรวงมหาดไทยในการส่งเสริมให้องค์กรปกครองท้องถิ่นจัดให้มีระบบการจัดการและการกำจัดขยะมูลฝอยอย่างมีประสิทธิภาพตามแนวทางที่กำหนด ในประกาศกระทรวงมหาดไทยเรื่องการกำจัดขยะมูลฝอยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สอง โดยจะมีกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง อธิบายวิธีการดำเนินการกิจกรรมธนาคารขยะ สอง สาธิตวิธีการซื้อขายขยะให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านได้รับชม เพื่อจะได้นำความรู้ไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันต่อไป บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้กล่าวเปิดโครงการกิจกรรม Kick Off การลดขยะที่ต้นทาง มหาดไทยปักธงประกาศความสำเร็จหนึ่งองค์กรปกครองท้องถิ่นหนึ่งธนาคารขยะ
รู้สึก
ตามลำดับขอกราบ
ยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม Kick Off การลดขยะ ที่ต้นทาง มหาดไทยปักธงประกาศความสำเร็จหนึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หนึ่งธนาคารขยะในวันนี้ ผมมีความคาดหวังเป็นอย่างยิ่งที่พนักงานทุกท่าน ของเทศบาล ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกธนาคารขยะ เพื่อเป็นการลดขยะที่ต้นทาง และเป็นหน่วยงานต้นแบบ ด้านการคัดแยกขยะให้แก่ประชาชน และก็ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ประชาชนประชาชนในเขตเทศบาล ได้ให้ความสนใจกิจกรรมธนาคารขยะ นับ นับได้ว่าเป็นความเป็นสัญญาณที่ดี ในการลดขยะในเขตเทศบาล ซึ่งผู้บริหารทุกท่าน พร้อมที่จะให้การสนับสนุน ธนาคารขยะให้แก่ชุมชนทุกชุมชน
ธนาคารขยะของเราอะค่ะก็คือเริ่มดำเนินการมานานแล้วก่อนที่ทางกรมจะมีการสั่งการ แต่ก็คือทำในทำซื้อขายในที่ประชุมอสมคือทุกวันที่เก้าของทุกเดือน แต่ทีนี้คือมันไม่ได้ครอบคลุมพื้นที่ทุกชุมชนและทุกคนกรมก็เลยสั่งการมาใหม่ว่าให้ทำให้มันเป็นขั้นตอน ให้มีระเบียบให้มีคณะกรรมการ หนูก็เลยได้แต่งขออนุมัติแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารธนาคารขยะขึ้นต้องแยกออกเป็นห้าฝ่ายตามรูปแบบที่กรมกำหนดค่ะเสร็จแล้วก็จะมี
ซึ่งจะไปอ่ะ
คณะกรรมการธนาคารขยะชุมชนในส่วนนี้จะเป็นประธานชุมชนทั้ง สิบหกชุมชนต้องมีคุณสมบัติยังไง
สมาชิกชุมชน
ต้องมีเงินเหลือในบัญชีเท่าไหร่และที่กรมเขาเน้นมาก็คือจะต้องมีสวัสดิการนะคะจะต้องมีการจัดสวัสดิการ
ชุมชนสมา
ให้แก่ให้ประธานชุมชนเป็นผู้นำใบสมัครให้ผู้ที่สนใจเข้าร่วมสมัครสมาชิกค่ะ หนูลืมแจ้งไปว่าในในส่วนของสมาชิกเนี่ยจะต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเทศบาลอย่างน้อยหนึ่งปี ซึ่งผู้สมัครจะต้องเป็นผู้รับรองตนเอง ถ้าพบทีหลังว่าคุณสมบัติไม่ถูกต้องก็จะมีการตัดสิทธิ์ที่เราทำมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว เราตรงนี้เราก็เลยจะไม่ต้องทำใหม่ เราจะนำสมุดเงินฝากที่เรามีอยู่แล้วมาขาย เนี่ยอย่างป้าป้าอ้วนอุไรวันนะคะ ป้าอ้วนอุไรวันแกก็จะนำแกก็จะนำลังเบียร์มาขายเป็นประจำ อันนี้คือสมาชิกสมาชิก
เป็นหมื่นนะคะ ไม่ใช่ย่อย
<laughs> อันนี้อันนี้คือโชว์ว่าเรามีตังเก็บให้จริงของการคลอดบุตรหรือการเล่าเรียนอะไรก็คือจะพิจารณากันต่อไปค่ะ อันนี้คือทุกชุมชนที่เป็นสมาชิกเราเราก็จะมีรางวัลนะคะทุกเราจะมีโครงการรักชุมชนรักสิ่งแวดล้อม จะมีเงินรางวัลมอบให้กับโรงเรียนที่มีธนาคารขยะชุมชนดีเด่น สมาชิกดีเด่น แล้วก็ชุมชนดีเด่นค่ะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแล้วก็เป็นแรงจูงใจให้กับทุกท่านชื่อสมาชิกทุกคนจะบอกวันที่เป็นสมาชิกเงินคงเหลือแต่ละเดือน เนื่องจากว่าถ้ามีเงินคงเหลือน้อยในแต่ละเดือนไม่ถึงสามร้อยอะค่ะจะไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินสวัสดิการ ตรงนี้จึงเป็นส่วนที่เราต้องทำควบคุมขึ้นมาใหม่ ใช่ค่ะ อันนี้คือส่วนที่เพิ่มมา แล้วก็อันนี้จะเป็นใบถอนเงิน ใบถอนเงินก็คือถ้าสมาชิกท่านไหนประสงค์จะถอนเงินก็คือใบถอน และอันนี้ก็คือใบนำฝาก ใบนำฝากซึ่งเจ้าหน้าที่ในซุ้มต่อไปอะค่ะ จะเป็นคนเขียนว่า อย่างเช่นป้าอุไรวันวันนี้นำลังเบียร์มากี่กิโลมาเท่าไหร่กี่ลังพลาสติกกี่กิโลก็จะเขียนแล้วก็จะแนบใส่สมุดตัวนั้นไว้เพื่อที่จะมาคำนวณเงิน แต่ละวันราคาที่หนูกำหนดคือเป็นราคาในวันนี้ก่อนนะคะ ราคาแต่ละวันจะไม่เท่ากัน ใช่ค่ะ แต่ก็คือบางแต่ละวันแต่ละร้านอาจจะไม่เท่ากัน อันนี้คือกำหนดราคากลางของวันนี้มาก่อน ใช่ค่ะ ขายวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด เมษายนนี้ ซึ่งจะแยกเป็น วันละหกชุมชน เพื่อให้สะดวกที่แต่ละคนจะยกมา เพราะเมื่อสะดวกแล้วแต่ละคนเขาก็ยินดีที่จะขาย เพราะว่าไม่ต้องเสียเวลาในการยกมาไกลป้าสมศรีป้าสมศรีแกก็จะมีเหล็กมาขายเป็นประจำ ซึ่งก็จะแยกเป็นเหล็กหนาเหล็กบาง แต่ถ้าอยากได้ราคาดีเหล็กหนา เราต้องแยกออกมามัดเป็นมัดต่างหาก เหล็กบางก็แยกออกมาต่างหาก เพราะถ้าเรานำมารวมกันนะคะ เขาจะตีราคาเป็นเหล็กน้ำอะค่ะ ถ้าเราเอาไปขายเป็นแบบเนี้ย เราจะได้ราคาแค่กิโลกรัมละ สามถึงสี่ บาท แต่ถ้าทางร้านเขาแยกออก แยกขวดนี้เป็นขวดใสออก แยกฉลากออก แยกฝาอีกออก ขวดใสตัวนี้จะได้กิโลละเจ็ดถึงสิบ บาท อันนี้กระดาษลังค่ะ กระดาษลังจะได้กิโลละเยอะหน่อยกิโลละสามบาท แล้วก็ที่มีที่ร้านทางร้านรับซื้ออีกคือลังไข่ค่ะ ลังไข่ที่เป็นที่รองไข่อะค่ะ อันนั้นนะเขาให้ถาดละหนึ่งบาท ใช่ค่ะ ลังไข่ <laughs> เราถ้าเราเอามาขายเราเราถ้าบ้านไหนที่มีไข่ก็คือกินเสร็จแล้วนำมาขายได้นำมาขายไฮไลท์สำคัญลังเบียร์ค่ะ ลังเบียร์ค่ะ ถ้าใครรับประทานแล้วนะคะ เก็บใส่ลังคืนเหมือนเดิม ถ้าครบตามจำนวนลังสิบหรือสิบสองขวดตามเนี้ย ถ้าเบียร์ช้างเขาจะให้ลังละบางวันก็จะ สิบสองถึงสิบสี่ บาท แต่ถ้าลีโอก็จะถูกหน่อยประมาณลังละ สิบถึงสิบเอ็ด บาท เนื่องจากว่ามันเป็นแก้วใช่ค่ะ
ถ้ามันคละได้ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้ามันคละได้ไหม
ค้าไม่ได้ค่ะเขาก็จะให้ในขวดราคาที่ถูกที่สุดค่ะ
โอ้โห อย่างนี้ทหารมากินช้างแล้วดิเนี่ย
ใช่ ใช่แต่ละกองก็คือมีขยะอะไรรวบรวมกันมาขาย แล้วก็จะมีสมุดเงินฝากไว้อย่างเช่น อันนี้เป็นของงานของกองช่างนะ เป็นของในส่วนงานแบบแผนอะไรก็ใส่ว่าไปทีเนี้ย สิ้นปีเราก็จะมาประกวดเทศบาล
ให้ทุกกองทำเสร็จ
เดี๋ยวเทศบาลต้องเป็นหน่วยงานต้นแบบให้แต่ละกองใช่ค่ะ
ก็ซื้อทุกอย่างแหละโฟมเฟิร์มซื้อหมด
ใช่ เพราะตอนนี้คือในส่วนของชุมชนก็ถือได้ว่าคนในชุมชนทุกคนนะคะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ให้ความสนใจในวันนี้ แต่ถ้าใครอยากดูวิธีการซื้อขายสารดูก่อนได้เลยนะคะ เพราะว่าอันนี้คือของที่ประชาชนเอามาขายจริง ซึ่งเราจะมีการชั่งและเขียนสมุด